เหตุการณ์แบบนี้เป็นนานมากค่ะ นานมากแล้ว
ประมาณกี่เดือนครับ
เป็นปีค่ะพี่ จนเมื่อก่อนมีคุณย่าอยู่ที่นี่ คุณย่าแก่แล้วเขาอยู่ไม่ได้ เขาต้องออก เทศบาลมาดูให้รอบสองรอบ มาดูรอบแรก แล้วก็เหมือนแจ้งกับทางเขาไปแล้ว แล้วก็เหมือนให้เวลา7 วัน หลังจาก7 วันปุ๊บก็ยังเหมือนเดิม ก็ เทศบาลก็เงียบไป ส่วนตัวมองว่าตรงเนี้ยมันไม่ควรทำไม่ควรเลย เพราะว่ามันเป็นที่พักอาศัย เราเลิกงานมาเหนื่อยๆเราก็อยากพักผ่อนนะคะ ไหนจะต้องมาเรื่องความสะอาดเรื่องน้ำไหนจะต้องมาเรื่องเสียงตอนกลางคืนอีกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ มันก็เวลาพักผ่อนเรามันก็ต้องโดนหายไป